ดึงกันไว้
โดยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคน มื้อนี้มาพบมาพ้อทางช่องบ่าวยาว Channel เด้อ
เยี่ยวอีกอ่ะสุดๆอีกอ่ะ
คือตอนนี้เงินเฮาก็บ่ทันได้พอหรอกมีมีหักก็ได้ยี่สิบล้าน แต่ว่าเฮาก็เฮาอยากให้อ้ายมาเฮ็ดก่อนหั้นนะแต่เพื่อเฮาได้ทุนมาอีกก็จั่งว่ามันอันนั้นแต่เฮาเคยจ้างแล้วส่ำนี้ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ล้านประมาณ
คืออายเนาะทางที่เจ้าอันขอยี่สิบสี่เนาะเฮาขอเพิ่มอีกสองล้านบ่ได้ว่าเป็นยี่สิบเป็นยี่สิบหกล้าน
แม่น
อืม
เฮาก็สิได้อยู่สิบสามล้านแต่ละสองสองสองคน
เจ้าเฮ็ดจักคน
สองคน
ป้า
คนหนึ่งสิบสามล้าน
มันสองคนมันสิได้บ่เฮ็ดได้อยู่บ่
ได้
ได้อัน เรื่องอัน สาสร้างเฮือนสรุปแล้วก็แม่นยี่สิบหกล้านเด้อตอนนี้น้องนาดีใจบ่
โดย
ดีใจเนาะอืมสิได้ ใกล้เข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเออเอาดีบอกดีใจแทนล่ะเพิ่นในไลน์พี่น้องเอ้ยก่อนสิจบคลิปปิดคลิปก็มีแต่ว่าอยากให้ทั้งน้องลาขอบบุญขอบคุณ
บ่าว บ่าวยาวคนโก้
อัดเลย
ยังกระดึงกันไว้
โดยสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคน มื้อนี้มาพบมาพ้อทางช่องบ่าวยาว Channel เด้อ
เยี่ยว โอ้คัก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 พี่น้องเอ้ยเนาะ เอ้อ บอดี้ใส่บุญได้บ่
โอ้ยังได้แล้วส่งข่อยบ่ได้จะได้
บอดี้ใส่บุญสะพานบุญ Channel ว่าซั่นเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ไปแล้วบ่
เบิดกุสู่สุคนพี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของหมอยาว
โดยโดยโดย
Channel อีกรอบนึงพี่น้องเอ้ยช่วง
เฮ็ดเวียกบ่
ค่ำๆค่อยแลงพี่น้องโอ้จักมีหยังเนาะทางนั้นก็ได้ <laughs> เอา พี่น้องเอ้ย พอดี บ่าวดีเพิ่นนัดสร้างมาพี่น้องเอ้ยเนาะสิเป็นอะไรก็ซังว่ากันพี่น้องเอ้ยว่า ราคาเท่าไหร่เนาะ นัดสร้างเฮือนน้องพรนี่แหละมาเบิ่งนำกันว่าเพิ่นสิเอาเท่าไหร่พี่น้องแล้วเพิ่นสิเฮ็ดบ่เนาะอ้ายเราเฮ็ดเฮือนเป็นบ่นี่
มามากับพุ่นเนาะ
เออ
ไปดิไปดิ
โดยสบายด
สบายดีอ้ายอีืม
ได้เยอะ
สบายดีสบายดีคุณมาเลยแล้วบ่ดี
นะ มากันมาฮะ
นัด อ้ายผู้ที่เราขายเลขกำลังจะไปเบียกบ่อ้าย
โดย
อืม จ้าจ้า เออเอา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  บังเอามีแล้วก่อนจ้ะ
มากับไผน่ะ
มากับ
ไปกับเมียคือเก่า
ไปกับเมียสองคนคือเก่าบ่
ลูกป้าอยู่นำไม่เท่า
ลูกป้าไปนั้นไม่เท่า
อ่ะเอาละ
โอ้มาเลย
เอาดีได้เด้อโอเคโชคดีโชคดี
อันนี้เอาเอาไปต้ม
ไปได้นะ
ชูเมียกินเด้อ
โดยก็มาขอบใจหลาย
โดยโดยโดยจ้าจ้า
มาไอ้มาซื้อโบเลขนะเลขยังงอกบอกนี่
โอ้ยบ่เคยซื้อเลขจักเทื่อ
ดีด้าดีด้าดีด้า
อายุเจ้าเท่าไร
สบายดีนะเด็ก
อายุเจ้าเท่าไร
เออ
สามสิบป้ายแล้วบ่ฮู้ป้ายมัน
คือเก่า
คือเก่าเลขยังมือนี่
เล็กโม
มาทางงูแล้วมือนี่
บอกเลยจะบอกเฮามื้อน่ะ
โมโมโม โมโมโมมาดิ
แท้บ่
ไปแล้ว
สบายดี
อืม อะไรกิน
เล็กโม
เลขหมูบ่
เล็กโม
คือว่างู
อาจารย์ให้อาจารย์อาจารย์ให้โมกับป้าน้อยกับป้าใหญ่มัน
คือว่างูซะ
ฮะ
หมูบ่จะบอกกิน
โม
หมูใด
โอ
หม้ หมู ปุดปุดนี่นะ
เลขปลาเมียเขาก็บอกอยู่มือนี่
เล็กป้าน้อยกับป้าใหญ่อาจารย์ให้กับเล็กโมสับก็สับ
มาอีกแล้วปลาแล้วเนี่ย
มาอันนี้
มาตำราเก่าอีกแล้ว
แล้วจังชื่อเลข มาคุยเวียงนำก่อน
อ่ะ
คุยเวียงมานั่งอยู่พี่ก็ได้ไหม
บอกเรื่องเบียกเลยครับมา เอาเรื่องเบียกก่อนเด้อ
เอานอกมา เอาอันนี้มานั่ง เอา นั่งจับเข้าคุยกันอยู่นี่ได้นี่ อืม
ไปใจเหยาะเด้
เนี่ย
กินมะม่วงแล้วอ่ะ
มามาพี่น้องกันเนาะ
มา
มาสบายดีอีกรอบหนึ่งแน่เด้อสบายดีสบายดีเนาะ
โดยสบายดี สบายดี
ทางน้องพรและ ไอ้สร้าง พี่น้องกันเนาะ
อืม
มาพอกันไอ้ไอ้เลขซะพี่น้องกันเนาะ
อืม
ซื้อจะได้ซื้อไอ้
ซื้อบุญมี
ชื่อชื่อชื่อคือเมียบ่ยะอันบ่บ่ดีแท้
ซื้อซื้อคือเมียเฮา เมียเฮาซื้อบุญมี
บุญมี
บุญมีอยู่บ่ล่ะ
แม่น
บุญมีบ่ได้เลขบ่ถึกเนาะ
โอ้
บ่คือเด้ คืออยู่จักบุญมีเทพพรไซบ่
ไป
ไอ้บุญไอ้บุญมีเทพพรไซจักอยู่บ่
บ่
บ่กูบ่จักเนาะ
คอยอยู่ขมวน
บ่คืออยู่เลย
ตูชายปาร์ตี้เดี๋ยวมาชวนให้เราจักนำ
สายปาร์ตี้ใช้ไอ้บุญมีลูกน้องเทพพรไซ
อืม
อันดินเอ็มวีอันบาน
เลย
อ่าหยัง อันดูดนมนั่น จิมมี่นั่น
โดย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 อ่าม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 า มาคุยเวียกคุยงานเฮาพี่บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โยก่อนจะเข้าเวียกเข้างานกับทัวร์ก่อนแล้วเนาะ
ฮะ
มาเอาเลยเลยอ่ะเอารถอ่ะ
อืม
เข้าเรื่องรถอ่ะ
จักสิเว้าแนวใดบัด
มารถนะเอารถ
เออ
เสนอรถ
เออ บ่ฮั่นอยากมาล้มเรื่องช่างกับอ้ายหั้นแหละ
อืมอืม
อ้ายเว้าลดลดผ่อนกันได้เท่าใดมื้อนี้คุยกันมื้อ
ฮะ
เรื่องเรื่องเฮ็ดเรือนหั้นนะ
เขาว่าหลักสามเนาะต่อตอนเบื้องเบื้องต้นคันลดได้ก็มีแต่ ดำดำล้านสองล้านเท่านั้นคันเทียบรถหันกว่าหันก็ บ่ได้ดอกหมดเท่านั้น เพราะว่าอันนั้น แต่ว่าเหตุต่างช่วยเหลือแบบนำที่เจ้าหันแหล้วเฮาก็ได้
โดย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 
น้ำจิตน้ำใจอ่า ต่างว่าเห็นที่เจ้าก็มาช่วยกันเขาน้องพอน้องพรก็มาต่างช่วยเหลือกันเลย
แม่ นแม่นแม่น ก็มาช่วยทางน้องเพิ่นนี่แหละเราก็ได้ก็
อืม เพราะว่ารถได้สำนั้นเพราะว่าปกติมันหันรถบ่ได้เพราะว่าเพราะว่าไม้ที่เจ้าหันเป็นไม้ ไม้ไม้แอมเป็นไม้ มาจากโรงงานเด้
ไม้โซล่านะ
เออ มาจากโรงงานเลยสิ
บ่ได้กบติ
เออบ่ได้กบแล้วตอนนั้น
บ่ได้กบ
มีแต่กบไม้ตัวนี้นี่ ไม้
กบเบิดแล้วชุมนี้
เออ
ชุมนี้แม่นกบเบิดเลย
จะได้กบไม้ตัวนี้
ไม้แป้นปู
อืม
ไม้คือไม้ ทางมันนี่แหละ
แม่น
พี่น้องเนาะ
จะได้กบนะมันสิหนักๆนำตัวนี้
อืม อ้ายคันว่าอ้ายรุดอ้ายรุดได้เท่าใดอ้ายว่า บ่บ่หม้องมันลดไปเอ้า
บ่
บ่มองมันน่ะ
อ่ะ
ลดได้แต่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดล้านลด ลดหันบ่ได้มีแต่ยี่สิบแปดล้านเฮ็ดได้ส่ำนั้น
สิบแปดล้าน
อืม
สุดแล้วบ่นี่
สุดเลยนะ
ลงอีกแหน่จักหน่อยบ่ได้บ่
ยอม ยอม
สักเท่าห้าปะ
ยอมแล้ว เฮ็ดได้ส่ำนั้น
เอ่อเอ่อ
เจ้านี่บ่เป็นหัวหน้าช่าง
ก็มีหมู่
เฮ็ดเฮ็ดนำกัน
เออเฮ็ดนำกันก็นำกันนั่นแหละสร้างนำกันนั่นแหละ
ขาดอยู่นำเจ้าบ่
ฮะ
สุดขาดอยู่นำเจ้าบ่
เครื่องเออ
บ่เรื่องเรื่องราคานี่
เออแม่น
อ๋อ
ก็ถามเบิ่งหมู่แล้วเด้
ชุดชุดขาดอยู่นำลาว
อืม
บ่คือแนวนี้อ้ายทางไทเฮาไทเฮาจ้างอยู่อยู่เซโปนหั้นก็ ก็ยี่สิบสี่ล้าน พร้อมขึ้นอยู่หั้นนะ
แม่นๆ
อ่าแล้วเรา เราอยากมาคุยนำอ้ายว่าคันว่าราคานั้นแล้วอ้าย
อำกงก็มา
พอช่วยกันได้บ่ สักประมาณสักสี่ ล้าน ต่างช่วยกันเพราะว่าเราเห็นอ้ายอยู่ใกล้เที่ยวไปมาสะดวกหั้นน่ะมันบ่ไกลกัน ช่างซุมเราก็มีแต่ว่ามันมันอยู่ไกล อยู่เซโน <laughs> คือหลายอยู่ทีมช่างก็แต่ว่า
อืม
เอ่อความหมายว่าเราอยากหาช่างผู้ใกล้เพื่อว่ามันสะดวกไปมาของของเจ้าเองหั้นนะ
อืม อ๋อ
จะเป็น
บ่ได้ดอกยอม สามสิบยอม
เอ้าก็ต่างช่วยกันเฮ้ยเว้า
สองคนสองคนจะได้เท่าใด
อยู่ใกล้ๆกันนี่
มันก็ตกอยู่เดือนคันเฮ็ดมัน
เออก็แม่นก็ก็เฮิ
เดือนปลายพุ่นละเดือน
ก็แม่นคำเจ้าอยู่
งเติบหั้น
ปลายพุ่นละ
แม่น
แหละ
อ่า มันหนักทำไมนี่
ก็เข้าใจอยู่
อืม
ก็ต่างช่วยกันหากันก็มาคุยกันหั้นน่ะบัด
อืม
เออ
เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่ฮู้เนาะ
แม่ก็คุยกับเลาเทื่อหนึ่งแล้วมื้อน่ะ
อืม
อันนี้เอามื้อนี้เอาจริงเอาจังบ่
เอาจริงจังมื้อนี้คันว่าอ้ายพร้อม ตกลงราคากันได้เราสิให้อ้ายมาเฮ็ดเลยไม้เราสั่งมาครบแล้วไม้
อืมอืม
หั้นน่ะก็บ่บังคับกันก็ว่าอยากมาคุยกันให้มันตกมันแตก
อืม
ได้ส่ำใดเอ้าคันว่าได้เอ้า
สุดอีกอ่ะสุดๆอีกอ่ะ
คือตอนนี้เงินเราก็บ่ทันได้พอดอกมีมีหักก็ได้ยี่สิบล้าน แต่ว่าเราก็เราอยากให้อ้ายมาเฮ็ดก่อนหั้นน่ะแต่เพื่อเราได้ทุนมาอีกก็จั่งว่ามันอันนั้นแต่เราเคยจ้างแล้วส่ำนี้ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ล้านประมาณ
คืออายเนาะทางที่เจ้าอันขอยี่สิบสี่เนาะเขาขอเพิ่มอีกสองล้านบ่ได้ว่าเป็นสเป็นยี่สิบหกล้าน
แม่น
อืม
เขาก็จะได้อยู่สิบสามล้านแต่ละสองสองสองคนนะ
เจ้าเฮ็ดจักคน
สองคน
ป้า
คนหนึ่งสิบสามล้าน
มันสองคนมันสิได้บ่เฮ็ดได้อยู่บ่
ได้
ได้
แต่ว่ามันก็สิช้าจักหน่อยเนาะ
ฮะเฮ็ดลายก็คือเก่าเครื่องมือได้จ้ะมีแต่เฮากบไม้แล้วแล้วก็มีเฮาบุญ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 ก็
สองคนก็ได้เพราะว่ามือมือยกมือย่อก็มีแต่ไทบ้าน
เฮ็ดโครงห่างมัน บัดมือย่อหันต้องว่าหาให้ให้ให้ทั้ง
แม่น
ทั้งผู้เฒ่านี่
เออให้ให้ให้ครอบครัวเราหา
หาคนมาย่อให้
หมู่คู่นี่แหละก็
อีกอย่างเนาะบัดนี้ไม้หันบัดนี้เฮาขอส่ำนั้นเนาะส่ำหกล้านบัดนี้ไผได้เราต่อไม้ใส่
ไฟมี
ได้แล้ว
ไฟหั่นซุมเฮานั่นสิดึงลงให้น้องเพิ่นในเสาเลยและคันว่ามันดึงบ่ทันแล้วเฮาขอนำแม่ตู้นี้เฮาขอนำเลาแล้ว
โอ
ขอต่อนำเลาแล้ว
้ โอเคโอเค
หั้นนะ
อืมอืม
แต่ว่าเงินเฮาสิดึงไฟลงให้น่ะมีแล้วทีมงานมีแล้วแต่ว่าจักเพิ่นสิมาดึงให้มื้อใดมื้อใดล่ะ
ทางบ่าวต้นแจ้งเมื่อกี้นี้แล้วว่า เปลี่ยนแบบ
สามโมง
เปลี่ยนแบบทางเจ้าของก็เฮ็ดสร้างไฟนี่ประมาณวันที่สิบห้า
อ๋อมันก็เฮิงเติบ
อืม ต่อขอต่อ
สิบห้าก็
แต่ว่าเฮา
นี่นี่ก็สิบเอ็ดก็ยังสี่มื้อครับ
บ่ยากขอต่อขอต่อตู้แล้วก่อนก็ได้
ก็ก็ได้อยู่เฮาขอต่อนำผู้นี้แม่ตู้นี้
เออ อืมส่ำนั้นละ
สำ
<laughs> ได้ส่ำนั้นแหละกลัวหันก็ยอมคือกันแล้วนี่ก็ได้
อ่ะลองลองพรตองดู
บ่
บ่
เออได้ลงตอนบ่
โอ้ยบ่
โอ้กระตัดขาดก็ไม่พอเนาะให้น้องมันต่อก่อนให้น้องเว้าเนี่ย
เออ เออ เออให้เราเว้าด้วย
ให้น้องลองเว้าเนี่ย
บ่กล้าเว้าอีกบัดนี้
บ่กล้าอีกนั่นกะตัดปุดเลยสั่งกันเลยว่า
โดย
เออ
ได้สวัสดี
เออก็บ่อยากบ่อยากกดกันหลายเนาะก็ยี่สิบหกก็ยี่สิบหกได้อยู่
อืม
อืม
ก็ส่ำนะก็บ่มีขึ้นมีเกินก็อยู่ลาวนี่พร้อมขึ้นอยู่
แม่น
พร้อมกั้นห้องเฮ็ดบันไดราวบันไดแล้วเบิดเลยนะ
แม่น
เอ่อยกเว้นยกเว้นเทพื้น
แม่นแม่น
เทพื้นน่ะเฮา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 จ้างต่างหากตัวน่ะอันน่ะ
อืมอืมอืม
พี่น้องคันว่าราคาฉะนั้นอ้ายโอเคเนาะ
แม่น
ถ้าจะหกไปไล่เนาะ
แม่น
อืม
เฮ็ดได้แล้วมาเว้าเรื่องเรื่องการอยู่การกินบัด
มันมันกิน
การอยู่การกินก็ตามมีตามเกิดหั้นแหล้ว
เออก็ตามมีตามกิน
คือ น้องเพิ่น
<laughs>
เออมีหยังก็กิน
มี ตำบักหุ่งบักฮ้อยก็ญ้อมื้อย่อมื้อบ่หั้นแหล้วก็ก็บ่ให้ว่ากันหั้นน่ะอ้าย
เออบ่เป็นหยังดอกบ่ว่าหยังดอกนั่น
ซุบซุบเฮาเข้ามาก็บ่ว่าดอกบางเทื่อบางมื้อก็มี
ตัวนี้ก็ แม่น
อืม
บางมื้อก็บ่มีไอ้
แม่น ก็สิซื้อมาฝากอยู่คันเราได้เข้ามาก็ได้
เออ ก็ต้องเบิ่งผลงานอ้ายก็ถ้าผลงานอ้ายมันงามก็มีหลังหน้าหลังในก็อยู่
สิจ้างต่อไปอีกหั้นนะ
จ้างต่อไปอีก
แม่นๆ
อาๆพี่น้องเอ้ย
เบิ่งก่อน เบิ่งเฮือนหลังนี้ก่อน
แม่นแม่นแม่น
แม่น
เบิ่งเบิ่งเบิ่งฝีมือก่อนงามบ่ขี้ได้ก็เบิ่งตัวจริงหั่นล่ะ
แม่นแม่น แม่นแม่นแม่น
อือก็
อันนี้บ่ได้เฮ็ดนาบ่
ไปแล้วมาแล้วข้อยสามธง
อ๋อเจ้าแบบหว่านเอาแล้วบ่
ยอด
อ๋อ
สามทุ่งพู้
อ๋อโธ่
ยอดหมดเลย
อืมอืมกับอันคือเฮาเว้านำอ้ายหั้นแหล้วอ้ายอันทีมงานชุมเฮาน่ะเป็นทีมงานสายบุญยูทูบเบอร์สายบุญแหละ
อ่า
แม่นนะ
และต้อง ถ่ายคลิปกันตลอด หั้นนะและอยากบอกอ้ายแนวนี้ก่อนบางทีมาแล้วย้านอ้ายบ่เข้าใจหั้นนะ
เออเออเออ
ชุมเฮาเนี่ยต้องถ่ายคลิปให้เพิ่นให้ผู้ใหญ่ผู้เพิ่นช่วยนะให้เพิ่นเห็นนำตลอด
อืม
ต้องถ่ายคลิปกันแต่ก็บ่มีหยังหรอกถ่ายคลิปก็ถามไถ่กันนี่แหละฮอดขั้นตอนใดขั้นตอนใด
อืม เออบางเทื่อก็สิมีถามไอ้ลูกไอ้ลูกได้เมียจักคนก็มีอยู่
เฮาก็ แม่น สิอัปสิอัปเดตไปให้เพิ่นเป็นขั้นเป็นตอนไปหั้นนะ
อืมอืม
เออพี่น้องแล้วก็เรื่อง เรื่องการติการชมนี่ก็บ่ว่ากันติว่าเราแบบ เราสั่งหม้องนั้นให้เฮ็ดเออหม้องนี้บ่คักเด้ออ้ายเปลี่ยนให้เราแหน่หั้นนะ
สิเป็นหยังเนาะของอยากได้เนาะเป็นเออบ่เป็นหยังเนาะตอนนี้เป็นเออของธรรมดาเนาะตอนนั้น
เออ แม่นก็ อะ คุยกันไว้ก่อนหั้นนะ บ่ให้บ่ให้ร้ายให้เครียดกันหั้นนะโอ้อ้ายหม้องนี้บ่งามนะเปลี่ยนให้เราแหน่นั่นโน่นนี่ก็ก็บอกกันหั้นนะแบบนี้เพราะช่างบางคนก็บ่ได้เด้เนาะบ่
บ่บ่บ่
บ่ได้บ่ได้บางคนก็บ่ได้
ยาวเนาะ เฮาเฮาติแล้วเพิ่นร้ายเราอีกแบบซี้นะบ่บ่พอใจ
ส่งรูปอันนั้นนะ รูปแต่ว่าอยากเฮ็ดหั้นนะ
เด้นี่ๆๆ
ฮู้เพื่อนบ่หรือบ่ดีมีอยู่
แต่ว่ามันผัด บ่มีเน็ตตอนนี้เนาะ แต่ถ้าสิเอาเฟซอ้ายไว้บัดแหละมันจั่งง่าย
เอาอันนั้นก็ได้
มีอยู่แต่นำข่อยแต่ว่ามีแบบ
แอปก็ได้
แต่บ่มันบ่มันบ่มีหลายนะมีรูปหนึ่ง
อืม
แล้วก็
ก็มีหลายอยู่
เบิ่งถ่ายให้ก็ได้อัน
เอออ้ายถ่ายไว้ เครื่องไม้เครื่องมืออ้ายก็ครบอยู่ติครบเบิดติ แล้วเฮ็ด
สิบสองเสาแล้ววะนี่นะเฮือน
แม่นแม่น แต่เสานี่ยังขาดอยู่สามเสาแต่กำลังสิหามาอยู่ตอนนี้เรามีเก้า เฮ็ดแบบนั้นแหล้วพร้อมกินอยู่แบบนั้นเลยกั้นห้องกั้น
บ่เรื่องเฮือนเรื่องเสาแล้วก็มื้อใดได้เสาเฮานะ
จั่งว่า ต้องถามบ่าวบ่าวป้องตอนนี้ ทรงโมเดิร์นถือว่าเป็นหลังหลังแรกเลยนะพี่น้องในบ้านนี่ยังบ่มี ยังบ่มีเลย
บ่ได้มีเนาะอยู่บ้านนี่เนาะ
บ่มีใด เออยังบ่มี อ่าอ้ายถ่ายไว้ก็ได้ อืมเดี๋ยวจับแล้วก็ไปให้ทีมงานเบิ่งก็ได้ว่าซื่อๆ แม่ขึ้นโครงมันสิประมาณนี้ อ่าถ่ายไว้ตอนตอนขึ้นโครง อ้ายเล่นเฟซอยู่แต่ว่า
ลืม
เวลาจั่งแลกเฟซกันไว้ก็ได้ ก็มีมีมีบ่หลายปานใดเราก็นี่ก็อันนี้ตอนตอนมุงหลังคาแล้วนี่อ่าถ่ายก็ได้ถ่ายบ่ มันบ่สะท้อนเนาะ
โอ้ยจะไปส่งเอาก็ได้นะเอาเฟซกันแล้วก็ได้
เราก็ถ่ายเบื้องต้นก่อนหั้นนะ
เออ
ไปให้หมู่เบิ่งก่อนติ
แม่นไปให้หมู่เบิ่งก่อน
หกคูณเก้า
แม่นหกคูณเก้าขนาด
ทางนี้ละหกมาพี่ละเก้าตามเบิ่งเฮือนนี่
แม่นแม่นแม่น ทางทางพี่ละเก้ายาวทางพี่เก้า
เออ
ทางนี้ละหกนะ
มองมองมานั่นเด้อ มันก็สิง่ายอยู่แล้วนะ
ก็บ่ได้ยากนะ
อ่า
บ่ได้หยังยากดอก
มันบ่ได้แม่นมงกุบมุงหยังเนาะ
บ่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 
มงกุบได้เตาะได้ตัดอิหยังหลายอย่างหั้นนะก็สิไวอยู่ คันเฮ็ดกบแล้วแล้วก็ถือว่ากบไม้แล้วถือว่า บ่โดน
ก็เฮ็ดเฮ็ดไปแหล้วเพราะว่า
แม่น
อุปกรณ์เรือนมันก็ทันได้มาครบนะตอนนี้
อือๆๆ
ก็รู้กันนั่นแหละ
ตอนนี้เรามีแต่เครื่องไม้ซื่อๆเครื่องเรือนหั้นน่ะ
และสิสิเนอบัดหนึ่งอีก เวลาเฮามาเนาะมากับเทื่อเฮา บ่บ่แม่นว่าสิเฮาสิมาแบบทุกมื้อบางเทื่อเฮาอาทิตย์หนึ่งเฮาสิมานำ สี่ห้ามื้อเป็นเฮาสิขาดสองสองมื้อบางเทื่อบางเทื่อก็ได้อยู่ติ
อืม
เฮามาหั้นนะเฮาสิมาจักห้าจักห้ามื้อเฮามานะแต่เฮาเฮาเฮาสิขาดจักสองมื้ออาทิตย์หนึ่งหั้นนะบางเทื่อบางเทื่อก็สิมาแบบเต็มเต็มทิศเลย แบบนี้นะ
ถ้ายันมีเวียกมีหยังสิบ่
เออไปเฮามีเวียกมีงานเด้
ก็บ่ว่ากันติตัว
เออก็
เออ
นั้นเนาะมัน
มันก็มีทุกคนแหละ
เออเวลาเฮา
แม่
มันเทื่อเฮามีเวียกจำเป็นเฮาก็สิขาดหั้นนะ
อ่า แม่นๆก็มีทุกคนนั่นแหละสร้างอะไรก็มี
เพราะว่า
อืม
สิมาให้สิมาคุมื้อเลยมันก็สิมันสิ <laughs> มันก็สิเป็นการบังแม่นเข้าเข้าใจอยู่
เออบางเทื่อเฮาบอกก่อนนะนะบ่ได้แต่ว่าเพื่อความสะดวกเออเพื่อความสะดวกทางเจ้าอันนั้นว่าโอ๊ะ
โดยโดย
บ่ได้เจ้ามาบ่เห็นข้อยว่าโอ้ไปไสว่านะ
โดยโดย
อืมแบบนี้หั้นนะ
เพราะว่าก็ต้องพักผ่อน
มันก็มีเวียกเบิดทุกคนนั่นแหละ
เออบางเทื่อเฮามีเวียกเฮาก็
มื้อมาแหน่มื้อมาแหน่แหละแต่ก็
อืม
บ่ว่ามันก็สิบ่
เออเราก็สิบ่ขาดหลายปานนั้นก็คือ
<laughs>
เออก็บอกเพื่อเมีย
ความหมายว่า
เออแม่น
นั่นแหละ
แม่น ก็บ่บ่ได้ว่าเร่งดอกเราก็แต่ว่าเอ่อประเด็นหลักๆมันก็อยากให้มันให้มันงามหั้นแหละให้มันงามให้มันแน่นหนาว่าซั้นซะ
อืมๆๆ
ถ้าว่าเราเร่งเราเฮ็ดไวหลายมันก็ ออกมาแบบ
คือข้างมันสิใส่น็อตบ่หรือว่าตอกเอา พวกเจ้าสิเฮ็ดสิสิเฮ็ดนะ
ระหว่างใช้น็อตกับตอกตัวใดอ้ายว่ามันคักกว่าซะผู้เป็นช่าง
อืม
ใส่น็อตแหล้วเนาะ
บ่ให้เลาเว้าเบิ่ง ตัวใดคักกว่า
ใส่น็อตมันก็คักไปหน่อยหนึ่งใส่น็อตมันก็เฮาเฮ็ดแล้วก็ เฮาตอกเหล็กตะปูอีกคันว่าเฮาตอกเหล็กตะปูเลยมันสิ มันก็คือว่าเอานำเหล็กตะปูมันก็บ่ใหญ่หั้นนะ
ปูสิบหนึ่งติ
เออ
<laughs> น็อตหั้นแหละน็อตหั้นแหละ
ฮะ อืม
บุญน็อตหั้นแหละใส่
<coughs> เฮาจะบุญ
แม่น
อืมใส่ใส่วานแล้วก็บุญใส่น็อตแล้วประกอบแล้วก็
แม่น
เพื่อเฮาซิกให้มันงามอะนะคันว่าเฮาตอกเลยมันก็สิ ซิกยากอีกได้อบัดนี้นะเหล็กตะปูแล้วมัน ครึ่งคือว่าแล้วครึ่งเพื่อสิครึ่งเนาะเฮามันได้ระดับพอแฮง
โดย
แม่นแม่นแม่น
คือเฮาครึ่งเฮือนดินนั่นแหละ
ตอนนี้อันคือเราเว้าหั้นแหละงบค่าสร้างก็เรามีอยู่ซาวล้าน และเราอยากให้เรือนน้องเพิ่นนี่ตั้งขึ้นก่อนสังกะสีอิหยังก็ยังบ่ทันมีทุนมาหรอกแต่ว่าให้อยากให้อ้ายตั้งขึ้นเป็นโครงร่างก่อนหั้นนะ
อืม โอเค
ถ้ามันบ่มีแล้วอ้ายตั้งขึ้นแล้วเราก็ เราก็สิจ่ายส่ำอ้ายเฮ็ดไปก่อน
อืม
แล้วก็จั่งโจะไว้หั้นนะถ้ามีก็แม่นให้อ้ายเฮ็ดยาวเลยซี้นะ
อืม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 
เอ่อถ้าสมมุติว่าอั่นมันนี่เราบ่อยากให้ไม้กองมันไว้ดนหลายหั้นนะอาดลาดอยู่พี่น้องเอ้ย
อืมอืม
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังขาด ค่าสร้างอีกหกล้านได้นี่เราเนาะเพราะว่าเรามีอยู่ซาวเด้
แม่นๆ
แล้วเฮ็ดซาวหกล้านยังขาดอีกหกล้านแล้วขาดไม้แป้นแอ้มไม้สลาแล้วกับสังกะสีกับพวกวงกบบานประตูพวกนั้นแหละพี่น้องก็จังว่ากัน เรายกขึ้นก่อน ยกขึ้นให้มันเป็นรูปเป็นรอยก่อนแหละจังจังว่ากันตัวนั้น พี่น้องเอ้ย
ประมาณนี้พี่น้องเนาะ
ประมาณนั้นก่อน
ต่อรองกันได้สุดๆแล้ว
ก็บ่อยากกดกันหลายหั้น
ได้
เออ
นะก็เว้ากัน
เออ
พอ
อืม
<laughs> กดก็คือว่าแล้วมันก็
พอไปพอมาสากับอ้ายเราก็มันใกล้นี่บ้านเราก็บ่ได้ไกล
เออพอไป อืม
เออพี่น้องเฮือนดินอ้ายก็เฮ็ดได้บ่
เป็นดินเด็กก็เฮือนคอยเฮ็ด แคมทางอะเด้เฮือนค่อยทันแล้ว
จักหลังใด
หลังวิทย์สุดแคมทางตอนหน้าโรงเรียนนั่นเด้
จักลังอะ
โอ้อันดินจี้หรือดินบล็อกฮึ
เฮือนเวลา ดินบล็อก
โอ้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 
ตัวกอแล้วใส่บงกบแล้วแล้วแต่ว่าเนี่ย
ขวามือออกมือนี่ขวามือเนาะ
แม่นอยู่บนครัว เฮือนตะบิดมันจะเป็นดินดินจี้แต่ว่าเขามุงครึ่งนึงแล้วแต่ว่าเฮือนค่อยตอนหน้าแคมทางจะจุเด้เฮ็ดผู้เดียวได้หั่นเด้อ
โดย
อืมผู้เดียวเลย
เฮ็ดผู้เดียวเลย
เก่งดิของบอกลูกได้ลูกกี่คนเหรอ
เทคานเทิงหัน ขึ้นลงขึ้นลงอยู่หันละไปเทได้จ้ะ
เออ
เอาไม้น่ะขึ้นลงขึ้นลงมันบ่มีคนได้จ้ะ อาศัยกับตัวเองก็บ่มีเงินแน่นะคันจ้างมาว่าจ้างเอาไปยังวะ
อืม
เงินคำนะติ อยู่เฮ็ดเฮือน
จะได้เฮ็ดเป็นอยู่เนาะ
เฮาเฮ็ดเฮือนร้อยล้าน เขาไปจ้างโมเขาจ้างสร้างก็ร้อยล้านคือเก่า
โดยโดย
ตกก็สองร้อยล้าน
ก็แม่
อย่าแล้วเราเฮ็ดเป็นเจ้าเฮ็ดเป็นอยู่ก็ดีแหละเนาะคือเฮานี่แล้วเลยเฮานี่
แบบนี้นะ
แล้วแต่ติเฮาน่ะติเป็นอยู่
เออ <laughs> งามก็บ่งามก็เบิ่งเมื่อก็เบิ่งเห็นเนาะ
<laughs>
ก็ซ้ำ
ตามนั่นแหละ
เออ
ก็ค่อยเฮ็ดไปหั้นแหละบ่ได้ว่าดอกเราก็บ่ได้ว่าให้
ค่อยเฮ็ดไปนะ เฮือนค่อยตกอยู่ร้อยไปล้านพุ่นแล้วจังได้อยู่
อื
ค่อย
ม
เป็นดินเนาะ
เออเฮือนดิน
โดยโดย
เฉพาะซื้อเครื่องได้แต่บ่ได้ใส่ค่า จ้างนะซื้อเครื่องอันนั้นก็หมด ห้าหกสิบล้านแล้ว เฮ็ดนะ ซื้อเครื่องซื้อได้หั่นนะ
อ้ายบุญมีเนาะ
แม่น
อันอันอัน เดิมบ้านเดิมอ้ายน่ะอยู่ไส
อยู่ขมวน
โอ้อยู่
คนขโมยบ่เจ้าน่ะ
แม่น
ท่าแขกพู้
ใส่บัวทอง
คือเว้าภาษาเราเทิงเลยซะ
มันก็คนชนชาติกันหักเว้าแตกต่างกันนิดนึงแถวนี้ฮะ
เอา
อยู่พู้นก็ชนเผ่าคือกันเนาะก็ชนเผ่าคือกันเมือง
เออชนเผ่าคือกัน
อ๋อ
หยังหะ
ใส่บัวทอง ใส่บัวทอง
สะ
ไชบัวทอง
ใส่บัวทองมาเมียอยู่พี่ติ
เออสู่เมียสู่เมียห้าปี
มาอยู่พี่จักปีแล้ว ห้าปีโอ้มาบ่ได้หึงบ่ได้ซะ
ห้าปีห้าปีนี้ละ
โอเคอันบัดนี้อ้ายสิเริ่มเฮ็ดได้มื้อใดบัดนี้
ไม้นี่ฮะเฮือนนี่ฮะ
แม่นแม่นสิเริ่มมากบมื้อใด
เอาเป็นวัน เป็นวันเสาร์หน้าได้บ่
มื้อนี้วันหยังมื้อนี้
มื้อนี้วันจันทร์เอ้ยวันพุธเนาะ
วันพุธ แม่นพฤหัสศุกร์อีกสามมื้อนะ วันเสาร์เขาก็เริ่มเฮ็ดไปเลย
วันเสาร์มันสิบ่งามปานใดติ
หา
บ่เฮาเฮ็ดบ่แม่นเฮาอันนั้นเฮาเฮ็ดบ่แม่นเฮาสิอันนั้นกบ
กบซื่อๆนะ
เฮากบเฮาบ่ได้ยกน้องเลย
ไม้บ่ทันได้เฮ็ดได้กบไม้ว่าเฮา
กบไม้ซื่อ
เฮากบไม้นะบ่แม่นบ่แม่นเฮาตั้งนะ
กบไม้ไว้ซื่อมือยกก็จังหามือต่างหากอะนะ
บ่งามไม่ได้วันเกิดอ้ายได้น่ะ วันเสาร์น่ะ
<laughs>
อยู่น้ำเสาแล้วเสา
หรือว่า
บ่บ่แม่นเฮาสิมือตั้งไปเฮา
แข็งแฮง
เลย
เฮากบไม้ปะเมียให้มันเตี้ย
มือยกเสาน่ะหาต้องหาต้องหาข้างนี้แล้วตอนนั้น
ตั้งหาหามือมันตัวนั้นหามือหายามมัน
อันนี้มือกบไปซื้อ
เลย
อันนี้เป็นเฮาเฮ็ดเวียกแบบเฮาเฮ็ดเวียกให้เจ้านี่นะ
แม่
มื้อใดงามแหละ
มือได้งามอ่ะบ่ตั้งเดียวหาแม่
วันศุกร์บ่
เลย
เพราะว่าเห็นที่ลาวใต้ก็จะเห็นวันศุกร์วัน อิหยังวันอาทิตย์บ่
เพราะว่าแต่ฮีตลาวใต้ฮีตลาวเฮาคือกัน
วันศุกร์วัน พุธบ่วันหยังแหละแต่ว่าแน่ๆน่ะวันศุกร์คือเฮือนน้องเดิมนะ
สุข
เพิ่นอยากหาวันศุกร์ดอก
สิสุขสบายเด้
อืม
ว่ามันจะมีอีกคำหนึ่งเพิ่นว่า วันศุกร์เป็นหัวเข้าวันเสาร์เป็นหัวออกจั่งซี้นะ
วันศุกร์เป็นหยังก็
เป็น เป็นหัวเข้า
วันศุกร์ปิ้นหัวเข้า
โดย
วันเสาร์ปิ้นหัวออก
โดย
เออเมื่อไหร่มันก็จะได้ปินออกคือเก่าแล้วน้องเอ้ย
โอ้โหธรรมดา โอ้น้องพรสิ
เมื่อไหร่ก็ได้จะจะได้ปินออกอยู่หรอก
เออ
เออน้อยเนาะ
<laughs> แม่นแหละ
เมื่อไหร่ก็ได้
เฮาเฮาผู้เว้านั่นก็คือกันนั่นแหละ
เออ
จากมือใดบ่แน่นอน สิ่งที่แน่นอน
เออ
แต่ว่าก็อยากให้แบบมันดี
อาจจะบ่แน่นอน เออก็เว้าพื้นเว้านัวหัวม่วนซื่อ
อืมเข้าใจเข้าใจอยู่
มื้อ อายกก็จังหามื้อหายามกัน
เออมือยกจึงว่าอันนี้เฮา
เนาะ
พังเบิ่งนี่
แบบเฮามาเฮ็ดใหม่
ฝนตกแห้งนี่เมื่อคืนนี่เนาะ ก่อให้บ้านจนล่มเลย
วันเสาร์เนาะอ้ายเนาะ
เออ
อีกสองมื้อ
เออ
มื้ออื่นพฤหัสศุกร์แล้ววันเสาร์เราเริ่มเลยวันที่สิบสี่
เออ คันคันคันเฮาว่างมื้ออื่นเฮาสิโทรบอกเจ้าได้บ่
แม่น ได้ได้
อืมๆเฮาโทรเฮาสิเข้ามาเฮ็ด
คันว่างแล้วมากบไว้โลดนะบ่ได้มีปัญหานะ
เออเฮามากบมาแม่นๆ
คันว่างแล้วให้มาดำเนินการโลด
อืม
แต่ไฟนี่ต่อนำแม่ตู้นี่แหละเฮาหาเอาขอให้เลาให้แล้ว เออต่อนำเลาก่อนค่าฟืนค่าไฟแล้วเราสิจัดการเองตัวนั้น
อืม อืม
ให้มากบไว้ก็ได้มื้อเล็กมื้อน้อยก็ได้ตามให้มีเวลาหั้นแหละ
เออๆๆ อืมๆ
ต้องขายเลขนำบัดนี้เนาะ
สิได้หยุดแล้ว <laughs> สิได้หยุดขาย
เออเอาเอาเงินตัวนี้ก่อนเอาเงินเฮ็ดเรือนก่อน
สิได้หยุดขายแล้ว
เงินขายเลขนี่จั่งเอามันบัดเลย
อ่า
หยุดก่อนหยุดก่อน
หยุดก่อน ขายเลขเฮาก็ได้อยู่เดือนหนึ่ง สองล้านเปอร์เซ็นต์มัน
โอ้
ใครก็อยู่ซื่อเนาะ
เออคันเฮาบ่มีเวียกได้เฮาขายก็บ่แม่นว่า
ใครกลัว
เป็นมื้อแบบ ดำ สองสาม ชั่วโมงมื้อนี้นะแบบนี้มาแต่การเฮาก็มาขายเลขแบบนี้
มาตรการจะเป็นยังไงนะ เป็นตำรวจบ่
บ่
ทหารบ่ ทหาร อ๋อ
แล่นมา ขายเลข
จะ โอ้เพื่อนหลวงพ่อทหารเฮ็ดให้เจ้าหน้าที่เฮ็ดให้แล้วตัวนี้
เป็นทหาร
อ๋อ
เอ อเออ โอเคโอเคเป็นทหารนำ
คักคัก
อืมก็ได้ยินอ้ายแล้วไผก็บอกมื้อนั้นอ้ายอ้ายผู้เป็นทหารน่ะบ่
พอเห็นหมวกเราอยู่สงสัยอยู่
เป็นหยังดอกเนาะ
บ่เป็นหยังดอก
ทหารตำรวจก็คะแนนเฮ็ดงามก็ได้เบิดนั่นแหละ
อืม
<laughs> บ่มีปัญหาตัวนั้น พี่น้องถ้าเบิ่งฝีมืออ้ายแล้วเนาะ
เออ
พี่น้องถ้าติถ้าชมนำกัน
เออถ้าติถ้าชมนำกัน
เพราะว่าคือทางไทเฮาก็คือรู้หั้นแหละเฮาถ่ายคลิปนี่ก็เห็นเบิด เห็นเบิดทั่วโลกเนาะพี่น้องเนาะ อ่าถ้าอ้ายเราเข้าไปเบิ่งแล้วก็สิเห็นดอกว่าเราเฮ็ดไป พี่น้องเพิ่นก็สิติสิชมมาเองดอกว่าเอ้ยช่างทีมนี้น่ะโอ้ฝีมือใช้ได้งามๆก็เพิ่นสิย้องมาเองดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
เออพี่น้องเอ้ย โอเคอ้ายเดี๋ยวจังว่ากันซั่นเนาะมื้อใดอ้ายว่างแล้วก็เดี๋ยวเอาเบอร์กันเบอร์เฮากี้นี่แหละ
เออ เออเออ
อีกสองมื้อนี่
โทรอ้ายโทรมากี้นี่แหละ
โอเค
สองมื้อ
เพิ่นว่าอ้ายว่างแล้วก็แล่นมาเฮ็ดโลดเลยเฮาสิเฮาบัดเฮาอยู่ไกลเด้อยู่เซโนพู้นเพื่อสิได้มาเพื่อสิมาฮอดแต่ละมื้อก็ได้
อืม
ไป
โอเคบ่ล่ะยี่สิบหกล้าน
แล้วแต่อ้ายน้องมีเงิน
เดี๋ยวแต่อันมันมีเงิน
น้องบ่มีเงิน
เออ
ครับ
แต่ขายคัก ไปใส่เบิดเงิน
ให้ช่วยกันต่อก็บ่ได้อยากต่อนำกันจักที
ต่อมึงลูกน้องดิ
ต่อจังได๋เนาะ
เกาหลีบ่ซื้อเจ้า
โดยโดยวาลีเฮาน่ะวาลีผู้นี้บ่ยาวผู้หล่อๆน่ะบ่ยาวคน
อืม
โย
หล่อก็ได้
ก็รอก็ได้ เฮาก็ว่าเฮาผู้หนึ่งแหละ
เอออ่ะก็สิอุดหนุนเลขนำลาวแล้วขายเลขพร้อมพี่น้อง
เลขแม่มา
นักอ้ายแล้ว อืม ซื้อหลังไมค์ก็ได้ติตัวนี้
โยยันวะ
<laughs>
มันยังเตะถ่ายคลิปแต่ครบรถ
คือน้องเพิ่นนี่เข้าใจอยู่ยันเพิ่นเพิ่นสิเว้าว่ายันผิดไทเฮาเด้
แม่น
ทีละเพิ่นก็บ่กล้าเว้า โตแบบใด
แม่น
โตให้จะโตขึ้นบ่แฮงอีกแล้ว
อ๋อขึ้นเนาะ
เราเว้ายี่สิบหกโตขึ้นยี่สิบแปดโย
อืมเพิ่นยังเลยลีดิ
ยี่สิบแปดได้บ่อ้ายเพิ่นว่าอีกแล้ว อืมอันนี้แหละพี่น้องสรุปได้เนาะ
อืม
อ่าสรุปได้ยี่สิบหกล้านก็ทางต่างอยู่ทางเซโปนก็ประมาณล้านสองล้านก็บ่เป็นหยังเพราะว่าก็ต่างซอยอ้ายแล้วนำต่างซอยกันกำลังเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานเราก็ได้ พี่น้องแล้วก็
อืม
อยู่สิโปนกับสร้างแหล่แล้วก็ประมาณนี้แหละ
อืมก็ก็เบิ่งเบิ่งกันแล้วก็เรื่องอาหารการกินก็คือเฮาเว้าหั้นแหละพี่น้องเนาะ
คือกัน ก็คือที่ผ่านมาแหละ
เฮามีหยังก็อ่าหาสู่กินมื้อมีมื้อบ่
หมักแตง หมักแตงอยู่ ร้านหลายแล้วว่า
เอ้อมื้อแซ่บมื้อบ่แซ่บหั้นแหล้วก็
ได้พอกินอยู่
การอบการอึ่งมาให้เรากิน
ก็จั่งว่ากัน เพราะว่าเรือนน้องเพิ่นก็ข้าวน้ำก็ทางไทเฮาเด้ซอยเพิ่นก็บ่มีข้าวมีน้ำคือกันทางนี้ก็ได้
โดย โดย
แม่นแม่น
ก็บ่เปลืองดอกเราก็สองคนหนึ่ง กินหลายปานใดดอก
เออเราห่อมาแต่เฮือนเราก็ยังบ่ได้บ่ได้ยากหรอก
<laughs>
เห็นหน้าสามธงพู
เออ
มีแต่กินน้ำเหล้าได้เหรอ
พอได้กินอยู่ดอก
<laughs> อ่า
อืมๆๆ เอาเอาเอา
ไปซะ
ไปซื้อเลขวันนี้ซื้อเลขชอแล้วมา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 
ไปไปไป
แล้วเนาะ
เอามีแต่ว่า เรียบร้อยเนาะพี่น้องเอ้ยเรื่อง อัน เรื่องอัน สาสร้างเฮือนสรุปแล้วก็แม่นยี่สิบหกล้านเด้อตอนนี้น้องนาดีใจบ่
โดย
ดีใจเนาะอืมสิได้ ใกล้เข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเออเอาดีบอกดีใจแทนล่ะเพิ่นในไลน์พี่น้องเอ้ยก่อนสิจบคลิปปิดคลิปก็มีแต่ว่าอยากให้ทั้งน้องล่ะขอบคุญขอบคุณทั้งผู้ใหญ่ใจดีเบิดกุสู่ทุกคนที่เข้ามา ช่วยเหลือเนาะน้องล่ะแหละเนาะบ่ว่าสิเป็นทั้งใต้ทั้งเหนือ อ่าทั้งนอกทั้งในเนาะ
โดย
อ่ายกมือขึ้นหัวขอบคุญขอบคุณพี่น้อง
ต้องขอบมกขอบใจหลายๆเด้อขอบมกขอบคุณหลายๆเด้อทางผู้ใหญ่ใจดีหมดทุกผู้ทุกคนที่ช่วยลูกช่วยหลาน ขอให้อยู่บ้านคนยืนเด้อพอเด้อให้ร่ำให้รวยแต่นี้ต่อไปสาธุ ขอบคุณขอบมกขอบคุณเด้อพ่อแม่ ที่ช่วยลูกช่วยหลานหมดทุกผู้ทุกคน ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อสา
อ่า
ธุ
โอเคเนาะได้แหละโอเคโอเคมา เอาไม้ขึ้นนะโอ้ ลองเลย ใส่เสื้อสีดำรถคือว่า ราศีจับเนาะมื้อนี้เนาะหน้าตาคือว่าพุดพองขึ้นมื้อนี้ โอ้ธรรมดาได้น้องพรนี่เนาะ ไปซะพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าโอเคแหละเนาะทางมื้อนี้เองก็จะได้ขอจบคลิปปิดคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่าที่ยกดีใจทำน้องเพิ่นได้หลายพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ยี่สิบหกล้านเนาะสรุปเลยยังไง เอาอยู่ดีมีเฮงเบิดคู่สู่ทุกคนเด้อพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของหมอยาคือเก่าคือเดิมเนาะผิดพลาดประการได้ทางหมอยาเองก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะอยู่ดีมีเฮงพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายสบายดี